สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์เออีซูซุครับ ช่องที่ทำให้ทุกเรื่องอีซูซุของคุณเป็นเรื่องง่ายครับผมพบกับเอครับถากรชัยฤทธิ์ครับ ที่สาขาการขายจากอีซูซุเมโทรสาขางามวงวาน ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวกับเจ้า Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ Isuzu ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดณเวลานี้นะครับ บอกเลยเป็น พี พี วี ที่ทำตลาดแตกมาแล้วนะฮะ ขายดีมากๆ ในตัวนี้มากับสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่งแบบสายคลีน มีทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูทีละจุดกันเลยครับ อ่าเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเดิมๆครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ตั้งแต่ฝากระโปรงหน้า กระจังหน้าไฟหน้าตัวนี้ตัวเดิมเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ที่มีทำเพิ่มครับ ตัวนี้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ครับ นี่ตัวนี้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เดิมๆจากโรงงานจะไม่มีมานะครับ ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมไป เนาะมาในส่วนของด้านข้างครับ คิ้วล้อ นะครับมาในส่วนของด้านข้างคิ้วล้อ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นคิ้วล้อขนาดสามนิ้วนะครับ เป็นสีดำด้านเนาะสีเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งดำด้านดำเงาดำด้านก็จะดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ดำเงาก็อาจจะดูขนแมวขึ้นง่ายหน่อยนะครับตัวนี้ก็แล้วแต่ความชอบ นะ คิ้วล้อจริงๆมีหลายแบบนะฮะก็ลองเลือก ตามความชอบของลูกค้าได้เลย แล้วก็ตัวล้อ ล้อนะครับ จากเดิมๆเนี่ยเขาจะมากับล้อตัวขอบสิบเจ็ดที่เป็นยางดันลอป นะแต่ตัวนี้มากับ ตัวยางบิสโตนนะครับในขอบสิบแปดกับล้อ two-tone ลายเขากวางที่ถอดมาจากกระบะตัวท็อปนะครับ นี่มาจากกระบะตัวท็อปนะครับเป็นลาย two-tone ตัวนี้ขายดีมาก แล้วต้องบอกก่อนเลยว่า ตอนนี้ Mu-X เอ่อไม่ใช่สิ Isuzu D-Max เราเปลี่ยนเป็นอ่า Minor Change ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วลายล้อตัวนี้จะเริ่มหายากแล้วนะฮะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ คันนี้ลูกค้าเน้น clean clean ครับ เพียงฟังก์ชันเพียงพอต่อการใช้งาน มีกระจกมองข้างครับ พร้อมไฟเลี้ยวแบบตัวท็อปนะครับ เปลี่ยนติดตั้งให้เบิก part อะไหล่แท้จากศูนย์ ฟิล์มเซรามิกรับประกัน สิบ ปีนะครับของยี่ห้อ Ultimate รุ่น Super Nano Ceramic คิ้วกันสาดติดตั้งให้ มีเบ้ามือจับติดตั้งให้คิ้ว scuff plate ติดตั้งให้นี่คันนี้เน้นโทนดำเรียบง่าย ครับ คือถ้าโทนสีนี้ฮะมันก็จะดูแลรักษาง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิ้ว scuff plate นะ ลูกค้าเลือกเบาะหนังภายในเป็นสีดำนะครับ ตัดได้สีเทาแบบโรงงาน นะครับพรม หก ดี ก็เป็นสีดำได้ดำตัวนี้ก็ดูแลรักษาง่าย นะตัวนี้เนาะ นี่เลยอ่าดูด้านท้ายกันครับทำอะไรบ้างอ่ะคิ้วล้อด้านท้ายนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามนิ้วดำด้าน แต่ผมชอบนะไอตัวล้อคือผมขายดีมากอะต้องบอกเลยว่าลองดู หลาย ๆ คลิปที่จารย์เอเคยมีทำรีวิวไปนะครับล้อ two-tone ลายเขากวางตัวนี้มากับ กระบะตัวท็อปที่ลูกค้าเปลี่ยน turn มารุ่นนี้ขายดีแล้วก็ใส่แล้วมันลงตัวมาก ๆ ครับ อ่าด้านท้ายครับ เริ่มจากตัวนี้เลยสปอยเลอร์ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสปอยเลอร์สีดำเงานะครับ อันนี้ของค่ายคาโต้ นะก็มี mix and match กัน เพราะเดิมทีเนี่ยเขาก็จะมีสปอยเลอร์มาจากโรงงานแล้วแต่มันอาจจะยังไม่ยื่นยังไม่สวยพอก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้ นะครับคิ้วตัวกันเขาเรียกอะไรคาดเอว คาดเอวมาสโตะนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง item ขายดี นะคาดเอวมาสโตะตัวนี้ก็ขายดี สีดำนะครับตัดกับสีดำเงาตัวนี้เนาะแต่คาดเอวเดี๋ยวนี้ในตลาดก็มีเยอะครับแต่ค่ายมาสโตะก็เป็นอีกค่ายหนึ่งที่ถ้าแบบเน้นแบบไม่มีไฟเรียบๆง่ายๆก็มันทำให้เส้นจะหลด นะครับตั้งแต่ไฟซ้ายยังยังไฟด้านขวาเลย นะฮะ นี่เลยด้านท้ายก็มีเสริมความปลอดภัย อ่า เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดครับซึ่งจากโรงงานจะไม่มีมานะ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมไปครับคันนี้ คิ้วกันรอยท้ายครับ คิ้วกันรอยท้ายสีดำด้าน อ่าคิ้วกันรอยท้ายสีดำด้านนะครับ ก็เพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานนะ มาดูกันเดี๋ยวดูข้างในกันคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับก็โดยรวมหลักๆเป็นสายคลีนครับที่แท้ทรูก็ดูต่อยอดมาจากคลิปก่อนๆที่จารย์เอเคยมีทำรถไปนะครับ ก็จะเน้นพวก option หลักๆที่ได้ใช้งานจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเบาะหนังเนี่ยเราทำพร้อมแผงประตูเลย นะครับแล้ว part กระจกมองข้างที่แบบตัวท็อปเราก็ทำมาปุ๊บเราก็จะใส่ สวิตช์ใหม่นะครับแผงใหม่แล้วก็มีฟังก์ชันพับกระจกได้จากด้านข้างนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะนี่เอกจารย์เอกด ปึ๊บเนี่ยนะ อ่า นะครับซึ่งเดิมๆมาเนี่ยหูกระจกเขาจะมาเป็นสีดำด้านไม่มีไฟเลี้ยวมานะครับตัวนี้แล้วก็มีสัญญาณการขโมยทำเพิ่มเติมครับกุญแจเดิมๆจะมาเป็นสองดอกตัวนี้อันนี้จารย์เอทำเป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะครับแบบพับ พร้อมสัญญาณการขโมยแต่ลูกค้าต้องไปกัดดอกกุญแจเข้าไปเองนะครับแค่นั้นเอง สวิตช์ไฟตัดหมอกเราก็จะมีอยู่ด้านนี้ นี่ อยู่ด้านนี้ครับติดเสริมเพิ่มเติมไป นะครับเป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับภายในก็มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หน้าจอเจ็ดนิ้วพร้อมกล้องมองหลัง ครับเล่น Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับแล้วดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในเนาะก็อย่างที่บอกพอเป็นโทนดำปุ๊บมันดูแลรักษาง่ายครับเหมาะสำหรับรถครอบครัว นะครับ ราคาไม่แรงอย่างที่บอกราคาคุ้มที่สุดแล้วในตลาดเราณตอนนี้นะแล้วก็ลูกค้าท่านนี้นะครับพี่นัทต้องขอบคุณมากๆเลย เอฟ ซี จากระยอง นะครับพี่เขาก็เพิ่งเริ่มสร้างครอบครัว มีลูกน้อย นะครับ ก็เลย upsize จากรถที่เป็นรถห้าประตูตัวเล็กก็อย่างที่บอกครับตัวรถอเนกประสงค์พวกนี้นะฮะเรามี เบาะมาตรฐาน ISOFIX ด้วยนะครับก็ใครที่มีคาร์ซีทมีลูกน้อยก็สามารถใช้คาร์ซีทได้นะครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับอีกหนึ่งแนวทางนะลองดูเป็นแนวทางกันได้เลยถ้าใครชอบรุ่นนี้นะสายคลีนทีนี้ด้านนอกเนี่ยสายคลีนเลยอาจจะมีเสริมคิ้วล้อนิดนึงอาจจะได้ดูบึกบึนขึ้นนะครับก็ได้รถดูเต็มขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางจารย์เอก็ฝากไว้ด้วยละกันใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ไว้เป็นกำลังใจให้จารย์เอด้วยครับสนใจรถ Isuzu โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า จารย์เอ Isuzu ครับที่ Isuzu Metro สาขางามวงวานครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับขอตัวไปก่อนนะครับ